สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 9:30 นะครับ ผมได้เมาส์ใหม่ หลังจากที่เด็กข้างบ้านมันพังไป ก็คือเป็น ASUS Cerberus นะครับ อันนี้เนี่ย เหม็นพลาสติก <laughs> เหม็นยางตามภาษาของใหม่ แต่ว่าผมจะบอกว่า ผมไม่ได้ไปซื้อเมาส์เองครับ อีป้าข้างบ้านเนี่ยไม่ให้ผมไปซื้อ คือทุกคนคงจะเคยดูรีวิวในช่องเก่าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล่องให้ดู นี่คือกล่องของ Cerberus ASUS นะครับ ผมไม่ได้มีอคติกับแบรนด์ ASUS แต่ว่ามันแค่ไม่เหมาะกับผมเท่านั้นเอง อันนี้คือเมาส์ตัวเดิมที่ผมใช้ Nubwo X70 นะครับ ก็คือ Sensor PixArt DPI 7000 นะครับ RGB มาโค ตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปพูดถึงฟีเจอร์มาโคหรือว่าไฟ RGB เรามาพูดถึงฟีเจอร์หลักๆกันเรื่อง DPI ผมเมื่อก่อนผมใช้ 3 หน้าจอนะครับ ผมใช้ 3 หน้าจอ ตอนนี้ผมกลับมาใช้ 2 หน้าจอเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่ามันเกะกะพื้นที่ แล้วผมต้องวางคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยนะครับ นั่นคือคอมพิวเตอร์ชุดน้ำของผมเอง ทีนี้เนี่ย หลังจากเนี่ย คุณรู้อะไรไหม เมาส์ตัวเนี้ยมันปรับ DPI ไม่ได้ ปรับ DPI ในที่นี้หมายถึง DPI น่ะมัน fix เนี่ย 500 1,000 1,500 2,500 นี่คือ default ของมัน นี่คือที่มัน fix ซึ่งต่างกับไอตัวนี้ ไอตัวนี้เนี่ยเราเข้าไปปรับได้ ปรับได้ตั้งแต่ต่ำสุดยันสูงสุด ในที่นี้คือเราสามารถปรับความละเอียดยิบย่อยได้ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง 550 590 530 พวกเนี้ยเราปรับได้หมด เราปรับเล็กๆได้ ซึ่ง DPI เล็กๆเนี่ยมัน DPI แค่แบบเกินมา 5 เนี่ย มันก็มีผลแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องต่อไปคืออะไร DPI เนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญคือประเด็นรอง ประเด็นสำคัญจริงๆคือเมาส์ไม่เข้ากับกิฟมือผมนะเนี่ย คนอื่นจับอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าผมจับไม่ได้ ไม่เข้ากิฟมือเลยสักนิดเดียวนะครับ ซึ่ง iX70 อะที่ผมเลือกมาตัวเนี้ยเทียบราคาก่อน ตัวนี้คือ 490 นะ ไอตัวเนี้ยผมซื้อมา 700 กว่าบาท ประมาณช่วง 760 ถึง 790 ประมาณนั้น แต่ทุกวันนี้มันไม่มีขายละ ของมันหมดไปละ เราเทียบประสิทธิภาพก่อน นะครับ ตัวแรกผมเคยใช้ในช่องเก่าอ่ะผมเคยใช้ตัวนี้ผมเคยใช้ X70 แต่ว่าไอ้ X70 ตัวนั้นอ่ะมันพังไปทีนึงผมก็เลยเอาไปให้เขาเคลมพอเขาเคลมเนี่ยผมก็ไปซื้อ X70 ตัวใหม่มานะครับซึ่งไอ้ตัวที่เคลมมาเนี่ยมันพังไปเรียบร้อยละ มันพังไปนานละเพราะว่าผมใช้แบบ หนักแน่นช่วงหนึ่งที่แข่งผมเลยใช้บ่อยมากๆคือแบบ scratch จนแบบสเก็ตเนี่ย scratch จนสเก็ตตรงเนี้ยแทบพังไอ้ตัวนี้เนี่ยผมก็เลยไปซื้อมาใหม่ทีนี้พอไปเอาตัวใหม่ใช่ไหม ผมก็ใช้ให้สีมันลอก เพราะว่าผมเห็นตัวแรกอะตัวแรกที่ผมซื้อมาสีลอกแล้วแบบเฮ้ยมันทำสีใหม่ได้มันน่าจะสวยผมก็เลยทำสีให้มันลอกแล้วก็ผมก็แปะสเก็ตเพิ่มเข้าไป2ชั้นนะครับ ทีนี้ความแตกต่างคือ ไอ้สเก็ตตัวเนี้ยมันเป็นยาง เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นยาง แล้วมันหนืดมาก แต่เวลาใช้งานจริงมันเป็นอย่างเงี้ย นี่คือเมาส์เนาะ เนี่ยเสียงอย่างเงี้ย ในผ้ามันอาจจะลื่นแต่ความจริงคือมันหนืด นะครับ แต่ เรื่องสำคัญคืออะไรรู้ไหม ดูนะ เห็นไหม เนี่ย ผมคุมเมาส์ได้ยากมากเซ็นเซอร์เมาส์ไม่ค่อยเที่ยงด้วยเห็นไหม นี่ขนาดผมขยับตรงๆนะเนี่ยผมไม่ได้เลื่อนนะเนี่ย มันไม่ค่อยเที่ยงนะครับคือเซ็นเซอร์มันไม่ตรงเซ็นเซอร์มันไม่ตรงเลยนะครับ คือสำหรับผมมันคือเรื่องใหญ่มากเว้ย ไองานที่ผมทำอะแม่งค่อนข้างละเอียดอ่อนอยู่แล้วผมเลยหาเมาส์ที่ราคา แบบสูงมา เอามาใช้งาน อันนี้คือได้มาสดๆเลย ผม รอยายกลับมา ว่าจะรบกวนยายอีกสักรอบหนึ่ง ซื้อเมาส์ตัวใหม่ นี่เป็นครั้งที่สอง นี่เป็นครั้งที่สองของผมที่ ได้เมาส์มาแล้วเปลี่ยนทันที เพราะว่าสำหรับผมอะมันไม่ดี ในมุมมองของผมอะคือมันไม่ดี ราคาไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกแต่เรื่องสำคัญคือ กูไม่ได้ไปเลือกเองในเมื่อราคามันใกล้เคียงกัน แต่สเปคมันต่างกันราวฟ้ากับเหว สำคัญคือกูไม่ได้เลือกเองด้วย ผมก็เลยจะซื้อใหม่นะครับส่วนใครที่สนใจ Cerberus นะครับ เอาเป็นว่าเป็นบุญเป็นกรรมของผมแล้วกัน นะครับ ถ้าใครอยากได้ผมเพิ่งแกะออกมาใช้งานเมื่อกี้ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องนี้ก็เดี๋ยวผมจะแจกใน live stream ให้แล้วกันนะครับส่วนตัวเดิมเนี่ย ผมก็จะไปหา ของมาซ่อมมันให้ได้นะครับเพราะผมยังอยากใช้ตัวเดิมถ้าให้เทียบกันระหว่าง ASUS Cerberus กับ Nubwo X70 ผมขอเลือก Cyrus X70 Nubwo เหมือนเดิมดีกว่านะครับไม่ใช่ว่า ASUS ไม่ดีนะแต่แค่มันไม่เข้ากับผมแค่นั้นเอง สำหรับผมมันคือคำว่าห่วยเลยนะครับแต่กับคนอื่นผมไม่รู้ไง ก็เดี๋ยวรอยายมา เดี๋ยวไปซื้อเมาส์ใหม่นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ live stream จะมีตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำ live stream ให้ตามปกติแล้วกัน ส่วนเรื่องเมาส์ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อาจจะจบ live stream แล้วไปซื้อ หรืออาจจะไปซื้อก่อน live stream ก็ได้นะครับ เรื่องก็เคลียร์แล้วนะครับ ก็คือแม่เขาจัดการซื้อเมาส์ใหม่ให้ผมแล้ว แม่ของเด็กที่ทำคอมผมไอ้ที่มาทำเมาส์ผมพังอะนะ จริงๆเมาส์ผมมันจะพังหลายรอบแล้ว แต่แค่ว่าลูกเขาแบบ ใช้งานแรงไง ถ้าในคลิป Facebook ที่ลงไป2คลิปอะอันนั้นคือแม่งเบาๆเลยสำหรับ Dota แต่เกมอื่นอะ สำหรับเด็กที่พูดไม่ฟังก็ต้องให้เขาเจออย่างที่เขาเจอ ขนาดผมเป็นเจ้าของ ผมยังใช้แบบโคตรระวังเลย ทีนี้ก็เซ็งไปอีกพักใหญ่เลยคือ ตอนเนี้ยความรู้สึกแรกคือ โอเคงานทางที่ผมจะส่งอะไม่มีปัญหาละ คือทางนู้นปัญหาจบไปละ แต่ปัญหาของผมตอนนี้คือเรื่องเมาส์สำหรับผมอะคุณบอกเลยเฮ้ยพี่เมาส์มันก็ราคามันก็เหมือนราคามันก็เท่าๆกันฟีเจอร์มันก็ใกล้ๆกันทำไมพี่ใช้เมาส์ไม่ได้ มึงดูมือกู แล้วมึงดูเมาส์ เมาส์กับมือ เห็นไหม มันจับไม่ได้ ถ้าคนที่มือเล็กจับมันไม่ซีเรียสแต่คนที่มือใหญ่แล้วจับหาเมาส์จับไม่ได้อะมันยากมาก ตอนนี้ผมก็ว่าจะอวดทรงผมใหม่นี่ ให้ที่บ้านซอยสั้นให้นะครับ เหมือนจะแต่ว่าผมชอบนะครับ ดีกว่าไปตัดที่ร้าน ใครจะบอกว่าตัดที่ร้านดีกว่าก็ช่างเขา แต่ผมว่าตัดที่บ้านดีกว่า โปสเตอร์ก็เริ่มลอกละ เดี๋ยวก็ต้องหาของใหม่มาแปะ แล้วก็ เพราะว่าผมเซ็งเมาส์ไปอีกนาน คอมเครื่องนั้นผมก็คงจะไม่ใช้แล้วแหละ หลังจากนี้ก็แค่ดูหนังฟังเพลงละ เครื่อง stream ผมก็ยังไม่เสร็จ เพราะไฟดับเมื่อวาน เครื่อง stream ผมก็เลยไม่ได้ทำ เลยต้องมาทำวันนี้ แล้วผมก็จะเอาเครื่องนี้ stream เสร็จก็คือปล่อยละ ก็ตามเวรตามกรรม ตามมีตามเกิดมาละ ไอ้คีย์บอร์ดตอนนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ แค่ว่ามันจากใช้ตัว RGB อ่ะ แล้วเปลี่ยนมาใช้ตัวธรรมดา อันนี้ผมไม่ซีเรียส เพราะว่าเสียงมันเงียบกว่า ถ้าแลกด้วยฟีเจอร์กับไฟที่แม่งแสบตากับไอเสียงที่เบากว่า ผมยอมเอาเสียงเบากว่าดีกว่าไฟแสบตาอีกนะครับ อย่างไอเคสชุดน้ำนี่เหมือนกันเนี่ย คุณตอนที่ผมถ่ายวิดีโอให้ดูอะแม่งคือโคตรแสบตาเลยใช่ไหม สุดท้ายผมก็คือปิดพัดลม ปิดพัดลมเคส เปิดแต่ชุดน้ำอย่างเดียว ให้ลมมันค้างอยู่ในนั้นอะ แล้วก็ค่อยเปิดฝาเคสเอา เพราะว่าพัดลมแม่งแสบตามาก ถ้าจำไม่ผิดตอนเนี้ย ตัวไฟพัดลมน่าจะปิดอยู่ แต่ตัวพัดลมด้านหลังอาจจะหมุนอยู่ เพราะว่าตัวข้างหน้ามันแสบตาผมก็เลยปิดไป แม่งคือแม่งมีแต่เรื่องมาก คอมพัง3วันไอ้ทำคอม3วันทำคอม3วันเสร็จวันที่4ก็พังลง Windows ใหม่5ลง Windows ใหม่ SSD บูตไม่ขึ้น มาวันนี้ก็คือมาเมื่อวานก็เมาส์พังมาวันนี้ก็ได้เมาส์ใหม่ที่ ห่วยกว่าเดิม ผมย้ำเลยว่าอันเนี้ยค่าเมาส์อะผมไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลย คือคุณ ถ้าแบบเมาส์ผมพังแล้วแลกกับการที่ลูกแม่งจะจำใส่ใจว่าไม่ควรมายุ่งบนโต๊ะคอมกูนี้ผมก็ว่ามันก็คุ้มค่าเพราะผมด่าแม่งก็แล้วไล่แม่งก็แล้วปิดบ้านก็แล้วไอ้ เด็กเหี้ย ตอนนี้เป็นความในใจที่ผมอัดอั้นล้วนๆนะครับ สำหรับผมแม่งคือเรื่องที่แบบแย่มากๆนะครับ เป็นการประเดิมรอบกลางปีที่เหี้ยที่สุดในปีเนี้ยทั้งหมดเรื่องที่เหี้ยที่สุดของผมก็คือเรื่องคอมพิวเตอร์ผมพัง ผมไม่ห่วงว่าบ้านจะยังสร้างไม่เสร็จผมไม่ห่วงว่างูจะมีงูอยู่ข้างบ้านผมไม่ห่วงว่าจะมี ไฟดับอะไร ที่ผมห่วงที่สุดคือคอมผมพังเนี่ยแหละไฟดับแล้วแบบเดี๋ยวแม่งก็มา 4-5 โมงแม่งก็มาโอเคผมรอได้อย่างน้อยก็แม่งก็ยังมีอะไรให้ทำระหว่างนั้นนึกออกปะ แต่เนี่ยคือแบบ คือคอมเครื่องเนี้ยกูต้องใช้งานถ้าแบบคอมเครื่องใหม่มาแล้วเครื่องเนี้ยพังเงี้ยกูไม่ว่าหรอก กูไม่ว่าเลยเครื่อง stream มาแล้วเครื่องเล่นเกมพังก็ช่างแม่งเพราะกูก็ไม่ได้เล่นเกมเป็นประจำอยู่แล้ว ก็นั่งทำงานไป ทีนี้ ถ้าคอมแม่งพังก็คือผมแม่งอาละวาดบ้านแตกเลยเมื่อวานผมก็โมโหนะแต่ว่าเหนื่อย แต่วันนี้เนี่ยผมโมโหกว่านะครับนอกจากผมจะไม่ได้สิ่งที่ผมต้องการแล้ว ผมยังได้หาเหวอะไรก็รู้ที่หาเหวอะไรก็ไม่รู้ที่ผมบอกไปว่าผมจะเอาผมแม่งก็ไม่ได้ ก็คือ เอาง่ายๆว่านอกจากกูจะไม่มีอิสระในเกมแล้วกูยังไม่มีอิสระเรื่องของในโลกจริงด้วย เอาง่ายๆว่าเมาส์ราคาสี่จะ500 600เขายังไม่มีปัญญาซื้อให้อ่ะ ทั้งที่ลูกเขาทำพังนะ ใครที่มีลูกมีหลานก็อย่าให้เขาแตะของสำคัญก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ถือเป็นอุทาหรณ์ นะครับ สำหรับผมเนี่ยคืออย่างน้องผมมาน้องที่รู้จักอ่ะมันมาเล่น Rainbow Six ใช่ไหมแล้วมันก็ย่าง CPU ย่างเมนบอร์ดผมไปโอเคอันนี้ผมไม่ซีเรียสเพราะว่า ผมมีเงินนึกออกไหม แล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนึกออกปะ คือเฮ้ยถ้ามันแบบเฮ้ยเราพอซื้อได้เราซื้อได้ตัวถูกกว่าไม่เป็นไร เรา ก็ปล่อยมันไป นะครับ อย่างไอตัวเนี้ยไอ B450 Aorus Elite เนี่ยผมซื้อมา 3,090 บาท ตีกลมๆเป็น 3,100 ไปก็ได้ เพราะราคาเต็มมัน 4,000 กว่าบาทกว่ามันจะลงนึกออกปะแล้วพอผมซื้อมา B550 Aorus Elite แม่งก็ออก ทีนี้หลังจากที่ ก่อนหน้าจะซื้อ Elite ตอนได้ชุดน้ำมาเมนบอร์ดเก่าพัง ซึ่งเมนบอร์ดเก่าพังโอเคผมไม่ซีเรียส ราคามันถูก ราคามัน 900 กว่าบาทที่ผมซื้อมา แล้วมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนึกออกปะผมก็ใช้งานแบบ คือผมก็ใช้งานหนัก เพราะว่าผมต้องตัดคลิปตัดอะไรบ่อยๆนะครับผมมันก็ภาคจ่ายไฟเมนบอร์ดมันก็ไม่ได้เสถียรมันก็ไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนึกออกไหม ทีนี้พอมันไม่ได้นิ่งเนี่ย ผมก็ทำงานแบบ ใช้อย่างสมบุกสมบัน ทีนี้พอมันพังใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร ผมได้ชุดน้ำมา ผมก็เอาชุดน้ำใส่ พอพังปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ ผมก็ เปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่ แล้วก็ทะเลาะกันกับ อีวี เพียงแค่ไอ้ยางอ่ะแม่งหาย แค่นั้นเอง แค่ยางรองเมนบอร์ด แม่งหายแค่นั้นนะครับ ผมทะเลาะกันเลย ครับสำหรับผมคือคอมพิวเตอร์ใครอย่ายุ่ง เพราะว่า คือนอกจากแม่ที่ต้องหารายได้ คือผมต้องหารายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ เสร็จจากวันนั้นก็คือเล่นแบบปกติละ stream แบบปกติทำงานปกติ มาเมื่อวานเมาส์พัง กูกำลัง อยากจะเล่น Dota เพราะว่ากูไม่ได้เล่นเกมมาหลายวันมาก ทั้งกูต้องเตรียมสอบ ทั้งกูต้องรีบเคลียร์งานส่ง กูอยากเล่น Dota มาก Invoker กูก็ไม่ได้เล่น กูมาโดนเด็กดอกที่ไหนก็ไม่รู้นั่งจมมนเกาะเบาะยุ่งกับกูจนกูรำคาญ พอแม่งเล่นแม่งก็ทำของกูพัง โคตรเหี้ยเลยเอาจริงคือตอนนี้ผมโมโหมากๆเลย ถ้าให้เทียบว่า ตัว live stream กับ ไอเด็กข้างบ้าน ไอเด็กข้างบ้านมีผลกว่าตัว live stream เยอะ ผมบอกเลย แค่ map ผมพังผม backup ได้ แต่นี่คือของผมพังคือผมต้องจ่ายเงินซื้อ แล้วเนี่ย Cerberus เนี่ยผมจะเก็บเข้ากล่องละ ผมจะซ่อมเมาส์ตัวเดิมก็คืออันเนี้ยผมปิดคอมตอนนี้ยังได้เลย เนี่ยไม่ได้ใช้งานละ ก็คือรอยายมาไปซื้อเมาส์ใหม่ พอไปซื้อเมาส์ใหม่ก็ตามนั้นแหละ ผมจะหาสเปคที่มันใกล้เคียงตัวนี้ คือจะจับไม่ถนัดมือหรือหาเหวอะไรช่างแม่ง ก็ยังดีกว่าผมต้องมาฝืนใช้เมาส์ที่ผมใช้งานไม่ได้ ย้ำนะ เมาส์ไม่ได้พัง แต่แค่ผมใช้งานไม่ได้แค่นั้นเอง พี่ที่ add ไว้เขาก็ใจดีกับผมมาตลอดนะ อย่างวันเนี้ยผมไปดูเมาส์มาก่อนหน้าเนี้ยเขาก็บอกว่าเออตัวเนี้ยมันดี แต่ว่า ผมตังหงิดตังหงิดใจ คือเขาบอกแค่ว่าน้ำหนักมันอะดี แต่เขาไม่ได้บอกตัวสเปคเมาส์ ซึ่งผมไปเช็คแยก เออผมต้องมานั่งเช็คแยกเช็คละเอียดก็โอเค กับพี่เขาผมไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วเพราะผมก็เข้าใจแหละ เพราะผมปกติผมจะต้องเป็นคนไปเลือกของแล้วพี่เขาก็จะนั่ง พี่เขาก็จะยืนฟังผมบ่นอยู่อย่างนั้นอ่ะ คือผมขอบคุณพวกพี่เขามาก แต่ว่า วันเนี้ยคือ ผมไม่ได้โทษพี่เขา ผมไม่ได้โกรธพี่เขา ผมแค่โกรธอีป้าที่แม่งไปซื้อของโดยที่ไม่ให้กูเลือก แค่นั้นเอง เดี๋ยว ถ้าให้บ่นมากกว่านี้แม่งจะยาวแล้ว ผมจะตั้งชื่อคลิปว่า ปลดทุกข์ เออ ปลดทุกข์แม่งเลย คือขี้นั่นแหละ ผมระบายขี้ใส่ชักโครก ถ้าคุณอยากจะฟังคุณก็ฟัง ถ้าคุณไม่อยากจะฟังคุณก็ข้ามไปแค่นั้นเอง นะครับ ก็เดี๋ยวเก็บเมาส์ใส่กล่อง แล้วเดี๋ยว ซ่อมตัวสายรัดกัน ถ้าซ่อมได้ ยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปละ เดี๋ยวเจอกันใน live stream นะจ๊ะ